เฮ้ยเฮ้ย
รีบรีบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รีบไปไหนรีบไปไหน
เบาเบาเบเบเบา
รีบไปไหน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 
เฮ้ยว่าไง เฮ้ย
เออ
กรรมการรัชพรดาราพันธ์นับครับผมสาม
ใจเย็นครับแม่
ให้ผมก่อนครับผมก่อนนะครับ
อะไรกันรับอยู่อะไรที่
สี่หกเจ็ด แปดตาลสู้ไหมตาลสู้ตาลสู้
เออ
เตะขวาโอ้ยเมกเอาจริงเลยวะเฮ้ยเมกเอาจริงเลยเมก ว่ายังไงตาลเตะขวาตาล
เก็บตกมาจากเวที
ยังไม่ถึงเวทีของตาลตาลสวนบ้างตาล เหยียบซ้าย
แหมคุณเก็บตกมาจากเวทีนะครับ
โอ้โหนะครับนี่เอาจริงนะไม่ใช่ชกเล่นๆนะครับชกจริงๆนะครับนะตาล
ขวาเลย
เตะขวา ตาล สู้เขาลูกสู้เขา
ไหทองคำหรือจอนนี่มิวสิก มาครับ
เหยียบซ้ายแย่ขวา ขวา ว่าไงขวา ขวาสู้ตาลสู้ โอ้โหแข็งแรงมากนะครับแข็งแรงมากเลย
พี่ตาลสยาม
แข็งแรงมาก โอ้โห เม็กนี่แข็งแรงมากเลยนะครับนะ เพิ่งยกแรก
ยังอยู่ที่ยกที่หนึ่งนะครับ
ตาลไม่ได้ย่อท้อนะครับเมกว่าไงตาล ไป ตาลตาล สู้เขาหำสู้เขา
ไม่ไหวแล้วตายไม่ไหวแล้ว
เก็บไปครับ
มาสู้กันมาสู้กันมา
เดินไป
ตาลมา
เดินอย่าเข้ามุมอย่าเข้ามุม
ขวาซ้ายซ้าย ตาลตาล สู้เขาหำสู้เขา
ยับยับไปยับไปยับไป
เตะซ้ายเตะ เตะ
ยับไป
ตาลตาล
ยับ
สู้เขาหำสู้เขา
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เห็นไหมครับมวย
หนึ่งสอง
ตาล ตาลสวนเตะตาลเตะถีบ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
นะครับเห็นว่าจะ ยังเพิ่งยกแรกครับตาลยังไม่ทำอะไรนะครับนี่ตาลยัง ยกได้หนึ่ง จะเห็นได้ว่าพวกเราต่อยกันจริงครับอยู่บนเวทีเราก็ต่อยจริง เราไม่ได้ไปเหยาะเหยาะแย่ๆนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยมันมันหลอกหรือเปล่ามาโชว์หรือเปล่าเห็นไหมครับนะถ้าใครโดนไปเมื่อกี้นี่เป็นผมเนี่ยโอ้ยนอนหงายปังงางแล้วว่างัน นะครับก็ ยกแรกนะครับต่างคนต่าง อ้าปากพะงาบพะงาบนะครับผม
สาวสวยโอ้ขอประทานโทษครับ
อะไรเนี่ย นี่จะเกือบโดนเข่าป่ะ
มายกที่สองพี่ตาและสยามเป็นคนเดินเกมบ้าง
เอ
ขวา
อ
ขวาเย็บซ้ายโอ้โห เย็บซ้ายไป
สวย
ตบซ้ายไป
สวย
ขวาโอ้โหลำตัว
สวยสวย
ขาสู้นะครับขาสู้
สวย
ตาย
เ
เออ
เอามา
ได้โอ้
เสียหลักเสียหลักครับเสียหลักครับเสียหลักนะฮะเสียหลักเฉยๆนะครับนะ
เย้ Very
เอาแล้วครับ เมกเย็บซ้ายต่อยขวาตาลว่าไงตาล
เดินไป
ต่อยขวา เตะซ้าย อย่าหมดนะเมกอย่าหมดนะ
เม็กเดินแข้งขวาหรือเปล่า
เมกอย่าหมดนะเมกนะ
พี่ตาลจะเตะซ้ายหรือไม่
อย่าหมดนะเมกอย่าหมดนะ
เที่ยวคอได้
เอ้ย เอา อ่าตาลตาลลุยตาลลุย
ต่อยขวาไปต่อยขวาไปต่อยขวาไป
นะ
เตะขวาไป เตะขวาไป พี่มา
เอาหันหลังแล้วหันหลังเมกหันหลังแล้วเอ้ยโดนจิ้มดากไปหนึ่งที ตาลไงตาล
หายใจยาวๆพี่ตาลเป็นคนเดินทำบ้าง
เอา เมกก็หายใจทางปากแล้วนะครับนะ
ตาลสยามเป็นคนเดินทำบ้างครับช่วงนี้ครับ
อย่าหมดนะเมกอย่าหมดนะ
จับน็อกน็อกแม่งเลยน็อกเลย
ยกที่สองนะครับยกที่สองต่อยขวา
ต่อยขวาไป ต่อยขวาไป
ต่อยขวา
กรรมการแยกมากลางเวทีสู้กันต่อ
อย่าหมดนะเมกอย่าหมดนะเมกอย่าหมดนะ ต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาตามเตะซ้ายไม่โดนต่อยซ้ายต่อยขวา
เดินเดินเดิน
เอาเลื่อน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 ครับเลื่อนเลื่อน เลื่อนน้ำนะครับเลื่อนน้ำนะครับผม
อยู่ที่การฟิตซ้อมของแต่ละคนนะครับแม่
อ้าวมีเก็บซ้ายเตะขวาไป
เตะขวาไป หมด
หมดยกที่สอง
เ
เกิดอะไรขึ้นกับมวยคู่นี้
สียงปรบมือครับพี่น้องครับ
เป็นยังไงครับขอเสียงกรี๊ด ได้ใจได้ใจ
สุดยอดครับหัวใจของแต่ละคน ทั้งพี่ตาลลายสยามไหทองคำและ
สุดยอด
เมฆอภิสิทธิ์นะครับแม่
น้องตาลก็ไม่ยอมนอนไม่ยอมล้มไม่ยอมลง ดูซิว่าเม็ก
หัวใจ
เม็กจะมีแรงเรี่ยวแรงสู้กับเขาได้อีกไหมบ้านสิงห์นะครับขอบคุณนะครับ ค่ายพีเคนะครับเอา
ขอบคุณอารมณ์โปรดักชั่นครับแม่
โอ้ย นึกว่ามาสกิดผมนึกว่ามีอะไรเขาจะเดินเหมือนกัน
สวยๆที่ยกที่สามยกสุดท้ายครับแม่คุณเปาวงนิยมกับคุณซองดูฮีนี่ เติมไปกันซะเหลือเกิน
ขณะนี้คนดูในไลฟ์สดนะครับห้าหมื่นคนครับคุณเก่งครับ
ห้าหมื่นคน
ห้าหมื่นคนนะครับวันนี้นะครับนี่
ขอบคุณทุกยอดกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ แม่ดูแล้วนักมวยนี่ ต้องแจกน้ำใจกันบนเวทีแล้วครับ
เอาละครับนี่ ยังสู้ได้อยู่น้องตาลนะครับยังสู้ได้อยู่ใครไหทองคำ วันนี้เสียประจักษ์ชัยก็คงจะดูอยู่นะครับเสียประจักษ์ชัย
สงสัยคุณสันเมืองศรีนี่ชอบมวยรองแล้วฮะ
ใช่ครับผม ยังสู้ได้อยู่นะครับขอบคุณห้าหมื่นไลค์ด้วยตอนนี้นะครับห้าหมื่น ห้าหมื่น user นะครับ
เวลายังไม่หมดนะครับยังมีโอกาสนะครับผมออกมาเดินกันได้นะครับนี่
โดนเตะมาหนึ่งป้าบ
ขวายาว
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
เจอขวาไอติมไปครับผมจิ้งหรีดทอง
โอ้ยมาถือมาถือซุ่มนี่เฮียอย่างเดียว ห้าแดกดัง
เออ
เตะขวายับซ้ายโอ้โห
หนึ่งสองหนึ่งสองเออ
เมามาแล้วครับผมพี่ตาครับตั้งครับไอ้ แม่
บัตรเขาเตะเมกอภิสิทธิ์ก็มาพักกันเฮ ขวางหน้าไว้ ว่าไงเมกมั่นใจยังเมก ว่าไงตาลว่าไง ปีกองเชิดครับปีกองเชิด
ตีซ้ายไว้แล้วครับ ตีกองเชิดแล้วครับตีกองเชิด ตามลายสยามไหทองคำยังเดินเข้าต่อครับ สุดยอดหัวใจครับผมพี่ตาลลายสยามครับ
หัวใจร้อยเลยทีเดียว
หัวใจใหญ่กว่าตับแล้วครับคนนี้ ตาลลายสยามหัวใจใหญ่กว่าตับแล้วครับ
การขอเออ เออ
ว่าไงตาลตาลไม่ยอมลงไม่ยอมนอนนะครับตาล
ตีกองเชิด
ตาลยังสู้อยู่ตาลสู้อยู่ตาลสู้อยู่ เป็นยังไงครับ
ตัดล่างตัดล่าง
แจกน้ำใจกันนะครับแม่
แจกหัวใจครับแจกหัวใจ สุดยอดทั้งสองคนนะครับนะ นี่ครับจะเห็นได้ว่าอยู่บนเวทีเราก็ทำหน้าที่เรา อยู่ข้างล่างเราก็เป็นเพื่อนกันครับ ทุกคนแจกหัวใจรักกันเหมือนเดิมนะครับนะ ปรบมือกันหมดทั้งคู่เลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ชนะใจพี่จอนนี่นะครับชนะใจน้องตันสุดยอดนะครับนี่ เมกอภิสิทธิ์กันเป็นฝ่ายชนะไป
เดี๋ยวเราจะทำพิธีมอบเข็มขัดนะครับเดี๋ยวทางพี่ตาลนะเม็กยัง